MARU Shop บริการเติม Roblox แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการจำหน่าย game pass อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits และ King Legacy บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และไก่ตันก็ยังมีต้องที่ MARU Shop ART_Shop บริการเติม game pass rate เก้า บริการกดผลปีศาจและกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Legacy บริการเติม Roblox แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการซื้อ item ใน Roblox ใครสนใจต้อง ART_Shop ลิงก์อยู่ด้านล่าง สวัสดีครับผม shanakung ครับ และตอนนี้เราอยู่กับ ishowspeed ครับ แล้ววันนี้ผมจะมา spoil เนื้อหาคลิปที่ ishowspeed เนี่ยกินถั่วที่เผ็ดที่สุดในโลกครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ย ถ้าหากว่าใครอยากดูคลิปต้นฉบับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
This one nut, okay?
สิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่คือถั่วที่เผ็ดที่สุดในโลก โดยที่ความเผ็ดของมันครับมีมากถึง สิบหก ล้านสโควิล
God damn.
ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับพริกขี้หนูเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เจ้าถั่วเม็ดนี้เม็ดเดียวเนี่ยมีความเผ็ดมากกว่าพริกขี้หนูเนี่ยมากถึงร้อยเท่าเลยทีเดียว เพราะงั้นการที่ ishowspeed เลือกที่จะกินถั่วเม็ดเนี่ยเป็นการคิดที่ผิดมากเลยครับ ทุกคนคิดว่า ishowspeed เนี่ยคิดถูกหรือคิดผิด คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ หลังจากนั้นครับก็มีคนดูของ ishowspeed เนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าทำไมมึงไม่กินถึง สอง อันไปเลยล่ะสปีดก็เลยพูดขึ้นมาว่ากูเนี่ย ishowspeed นะเว้ยทำไมกูจะกินไม่ได้พูดไม่ทันขาดคำครับ ishowspeed กระดกเข้าไปเลยครับและสิ่งที่ ishowspeed เคี้ยวอยู่ตอนนี้ครับคือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกซึ่งเขาก็เคี้ยวไปแล้วก็ทรมานไปด้วยครับหน้าของ ishowspeed ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับเปาวุ้นจิ้นเลยครับ แล้วสภาพของ ishowspeed ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว คือมึงเป็นอะไรมึงเต้นไม่หยุดเลย แล้ว ishowspeed ก็ทนไม่ไหวครับจนต้องซัดน้ำไปหนึ่งขวดเลยครับ สีหน้าความทุกข์ทรมานของ ishowspeed เนี่ยเราสามารถรับรู้ได้เลยครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วครับ คือเขาสติแตกขั้นสุดเลย แต่แล้วมันก็ว่าอาการของสปีดเนี่ยจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับ จนสปีดเนี่ยมีท่าทีอาการปวดท้องอย่างหนัก จะเปิดคลิปนี้คนเดียวตอนกลางคืนนะครับดูๆน้องๆหลังจากที่เราได้ฟัง ishowspeed ครางอยู่สักพักนึงเนี่ย ishowspeed ก็ได้หงายการ์ดนี้ขึ้นมาครับ
Sir, are you okay? Sir.
น้องๆหนูๆอย่าไปลองเองที่บ้านนะครับทุกคนกูตายแน่มันกูกำลังจะตายเลย แม่งเอ้ยมันกูกำลังจะตายเลย สปีดลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ร้องไห้หาแม่เลยครับแล้วจู่ๆเนี่ยสปีดก็ได้ปิด stream ไปเลยครับทุกคนก็เป็นห่วงว่าสปีดเนี่ยเป็นอะไร ก็คือแม่งมาขี้ให้คนดูดูครับผมก็บอกว่าตอนนี้กูแสบดากมาก
He gave me his nuts! He gave me nuts!
อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่า ishowspeed เนี่ยชอบโรนัลโดมากเลยครับ โดยพอโรนัลโดได้รู้เรื่องนี้ครับเขาก็ได้ส่งของมาให้ ishowspeed โดยของที่โดได้ส่งมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของโรนัลโดที่มาจากบริษัทแม่โดยตรงเลยครับนั่นทำให้ ishowspeed เนี่ยดีใจมากครับดูสีหน้าเขาตอนแกะกล่องดิครับถ้าเกิดว่าโรนัลโดได้เห็นคลิปของ ishowspeed ก็คงดีใจไม่แพ้กัน
Oh!
โดยสิ่งที่ ishowspeed ได้จากโรนัลโดก็จะเป็น gift set ต่างๆ พวกเสื้อกางเกงถุงเท้ารวมถึงกางเกงในของโรนัลโดครับ
Oh! Oh!
และนี่ก็คือกางเกงในบ็อกเซอร์ที่สลักชื่อคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งพอ ishowspeed ได้มาเนี่ย ishowspeed ก็รีบถอดกางเกงโชว์เปลี่ยนอย่างไวเลยครับเพราะชอบกางเกงตัวนี้มาก
Do it! So you saying I can smell like Ronaldo?
สิ่งที่ ishowspeed ได้มันคือกล่องน้ำหอมครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวกายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม โคโลน ครีมกันแดด และน้ำว่าน ishowspeed ดีใจมากครับ เพราะนี่คือการส่งของขวัญจากโรนัลโด โดยที่ ishowspeed ก็ได้บอกกับช่องแชทว่านี่คือวันเกิดเขาครับ และนี่เป็นของขวัญที่ดีมาก ถังสีแดงที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือถังฮีเลียมครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอาไปทำลูกโป่ง แต่ความพิเศษของมันคือเมื่อคุณสูดเข้าไปในปาก ฮีเลียมจะไปทำปฏิกิริยาทำให้เสียงคุณแหลมขึ้นครับ ซึ่ง ishowspeed เนี่ยก็ได้ซื้อมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ แล้วพอเขาสูดเข้าไปแล้วเนี่ยเสียงเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเด็กเลยครับ
Lonely, I have nobody.
แต่ระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่เนี่ยก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นครับ จู่ๆ ishowspeed ก็สลบไปเลยครับ โดยในไลฟ์เนี่ยสลบไปมากกว่าหลายนาทีเลย และนั่นก็ทำให้ผู้ชมของเขาเนี่ยแตกตื่นกันมากเลยครับว่า ishowspeed เนี่ยแกล้งหรือเปล่า หลอกหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับ เพราะการได้รับฮีเลียมเข้าร่างกายมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการหมดสติได้ครับ แต่ความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ หรือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยการเล่นฮีเลียมก็อาจจะทำให้คุณได้ไปเจอกับบรรพบุรุษได้เร็วหน่อยครับ และไม่กี่นาทีต่อมาสปีดก็ได้ฟื้นขึ้นมาครับพร้อมกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสีหน้าของสปีดนะครับก็คือเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ หลังจากที่เขาตั้งสติสักพักเนี่ยเขาก็ชูนิ้วโป้งบอกคนดูว่าเขาโอเคไม่เป็นไรพร้อมกับหยิบถังขึ้นมาสูบต่อนี่มึงโง่จริงๆแล้วพอรอบสองที่เขาได้ดูดฮีเลียมเนี่ยอาการมันก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆครับจู่
Stupid.
ishowspeed ก็ทำหน้าเหมือนคนเมายาแล้วก็ล้มวูบไปเลยครับซึ่งมันทำให้เขาตกใจมากว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกกับคนดูว่าตอนนี้เขากลัวมากเลยครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ทำท่านี้อยู่สักพักครับเหมือนกับว่าสมองของเขาเนี่ยหยุดทำงานไปชั่วขณะแล้วเขาก็บอกกับคนดูว่าโอเคกูต้องหยุดละกูต้องหยุดละนี่แหละครับความอันตรายของฮีเลียม ถ้าเกิดว่าใช้มากเกินไปหรือใช้เกินขนาดเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการแบบ ishowspeed ได้ครับทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ ishowspeed มียอด sub มากถึง สิบห้า ล้าน sub แล้ว ถ้าเกิดเป็นในประเทศไทยเนี่ย ishowspeed ต้องเรียกว่าแทบจะอันดับ หนึ่ง สอง สาม ของประเทศไทยเลยครับ แต่ประเด็นคือเขายอด sub ขึ้นไวมากๆ ซึ่งพอมีการแตะล้าน sub สิบ ล้าน sub อะไรอย่างนี้นะครับ ishowspeed ก็จะออกมาไลฟ์สดครับ แต่คนดูนั่นแหละครับแม่งชอบแกล้ง อย่างตอนนี้ที่ ishowspeed กำลังจะถึง สิบห้า ล้าน sub ไอพวกคนดูเนี่ยก็พากันกด unsub เพื่อไม่ให้ยอดเนี่ยไปถึงเป้า แล้วพอ ishowspeed หัวร้อนคนดูก็จะชอบใจกันครับ
Comment down!
ทุกครั้งเลยที่กูทำแบบนี้แม่งทุกเวลาเลย ทุกครั้งที่กูทำแบบนี้มึงจะต้องกด unsub หลังจากแม่งบ่นเสร็จเนี่ยคนดูแม่งก็จะพากันไปกด sub กันครับ และishowspeed เนี่ยก็จะดีใจ
Oh yeah! Oh yeah! I can't.
แล้วพอแม่งจะถึงจะถึงเนี่ยแม่งก็พากันกด unsub อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วสปีดแม่งก็หัวร้อนเหมือนเดิม แต่สุดท้ายแล้วคนดูแม่งก็มากดให้ครับ คือคนดูเนี่ยรักสปีดจริงๆ แถมยังสนุกด้วยครับที่เห็นสปีดเนี่ยหัวร้อน สปีดได้บอกกับแฟนคลับทุกคนครับว่าขอบคุณมากที่ทำให้เขาได้มาถึงจุดนี้ เขารักทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ดู ถึงตรงนี้ผมก็ขอยินดีกับสปีดด้วยนะครับ ส่วนตอนจบก็ไปดูกันเอาเอง ไอ้สปีดแม่งเป็นบ้าอีกแล้ว
Psych, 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 psych.
มาดูกันที่เรื่องเกมกันบ้างครับ ishowspeed ได้เล่นเกมรถแข่งเกมหนึ่งครับ แต่ปรากฏว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ทำให้เขาต้องจดจำไปตลอดกาลเพราะ ishowspeed ได้รับอุบัติเหตุขณะเล่นเกมรถแข่งครับ ฟังไม่ผิดครับขณะเล่นเกมนี่แหละครับ เหมือนกันทุกวันครับที่ ishowspeed เล่นเกมแล้วหัวร้อน พอเล่นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ishowspeed ก็ไม่ผ่านสักทีครับ เป็นที่โหล่ตลอดเลย โดยขณะที่ ishowspeed เล่นเกมอย่างตั้งใจครับ มันก็เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันที่ทำให้ ishowspeed เนี่ยต้องจำไปตลอด ใช่แล้วครับคือจู่ๆเนี่ย ishowspeed ก็ควบคุมรถไม่ได้ขึ้นมาครับแล้วก็ได้ไปชนที่ขอบสนามในเกมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคือชนในเกมไม่พอนะครับเขาดันไปชนพวงมาลัยในชีวิตจริงครับทำให้โต๊ะคอมของเขาเนี่ยร่วงทับลงมาเคกกระบาล ishowspeed เนี่ยเต็มแรงเลยครับซึ่งจังหวะที่ ishowspeed กำลังเจ็บอยู่เนี่ยจู่ๆก็มีเลือดไหลออกมาจากปากเขาทันทีเลยครับประเด็นคือมันไม่ได้ไหลแค่นิดเดียวดิครับมันไหลเยอะมากซึ่งคนดูเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของ ishowspeed จริงไหมแต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเจ็บมากเลยจริงๆครับซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือน่ากลัวมากเลยนะนั่นแปลว่า ishowspeed เนี่ยเล่นเกมมากเกินไปจนโดนคอมกระแทกแล้วเลือดออกปากเลยนะครับ
เหมือนที่มึงกำลังจะโดนกระแทกถ้าไม่เปิดกัปตันแจ็คแอทแทกตอนตีสาม
ไอ้เฮียนี่เป็นบ้าไปแล้วเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับกับคลิปที่ผมเอามาให้ดูกันถ้าหากว่าใครชอบคลิปที่ผมทำก็สามารถกดติดตามไว้ได้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำมาและผมขอเชิญชวนให้ทุกคนไปดูที่คลิป original ครับคลิป original สนุกกว่านี้แน่นอนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายครับถามว่าทำไมผมถึงกลับมาทำ ishowspeed ก็ขอตอบตรงๆเลยว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้สำหรับการดำรงชีพครับถึงแม้ว่าผมอาจทำไม่ถูกใจหลายๆคนแต่จากใจจริงว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจิตใจทุกคนเลยครับนอกจากเรื่องเงินก็มีเรื่องของความสุขครับที่ตัวผมและชอบ ishowspeed มากแล้วก็ตั้งใจทำคลิป ishowspeed มากขอบคุณทุกคนที่ยังมาดูช่องผมครับผมซึ้งใจมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบผมไม่เป็นไรครับมีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมจะอ่านและนำไปปรับปรุงอย่างน้อยเนี่ยคลิปของผมทำให้คุณสนุกผมก็ดีใจแล้วครับ